ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับซีรีส์ สิบสาม ตัวละครที่คอมโบกับฟิกเกอร์แล้วออกมาโคตรเทพนะครับทุกคนหรือโคตรเทนั่นแหละฮะโดยคลิปนี้นะครับก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับโดยที่เราเนี่ยเจ้าตัวละครที่มันคอมโบกับฟิกเกอร์เนี่ยแบบเทพๆมานะครับผมแล้วก็จะมาให้คะแนนกันนะครับว่าการคอมโบกับฟิกเกอร์กับตัวละครนี้เนี่ยมันควรจะได้สักกี่คะแนนดีนะครับซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะร่วมเล่นกันได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยทุกคนจะให้กันกี่คะแนนนะครับผมก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับทุกคน ไปบริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นมีเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับและอย่าลืมแอดไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปกันพี่มีร้านขายเกม Rov มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม Rov ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหาไอดีคุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin สวยๆราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ มาที่ตัวละครแรกกันก่อนเลยครับก็คือเจ้าหมี นะทุกคนสำหรับหมีเนี่ยก็จะสามารถคอมโบกับฟิกเกอร์ได้เนี่ยถึงสาม skill เลยนะครับผมตัวนี้นี่คือเป็นตัวละครที่เหมาะกับฟิกเกอร์มากๆนะครับเริ่มมาที่ skill หนึ่งก่อนเลยครับก็คือการใช้ skill หนึ่งแล้วก็รวมกับฟิกเกอร์นะครับผมก็เหมือนจะเป็นการแบบว่าพุ่งแล้วก็ warp ไปเลยนะครับผมก็ข้อดีก็หลักๆก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยรู้ตัวทันครับผมก็คือมันจะเพิ่มความรวดเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองครับผมคือการคอมโบกับ skill สองนะครับผมก็คือการหมุนไปแล้วก็ฟิกเกอร์ warp ไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ค่อยงัดศัตรูแล้วก็ค่อยคอมโบต่อตามที่ทุกคนเนี่ยต้องการเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนไฮไลท์ที่สุดของหมีนะฮะก็คือการกระโดดฟิกเกอร์ ก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าคอมโบนี้เนี่ยนอกจากที่มันจะประสิทธิภาพดีแบบสุดๆแล้วเนี่ยมันยังโคตรเท่และก็โคตรฮาไปในตัวเหมือนกันนะทุกคนก็คือมันจะมีสโลแกนติดตัวก็คือหมี ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับฟิกเกอร์มากผมให้ไปเลยสิบกะโหลกนะครับเป็นตัวละครที่เหมาะกับฟิกเกอร์แบบสุดๆเลยนะครับทุกคนตัวต่อมาครับก็คือซูเปอร์แมนนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่สามารถคอมโบกับฟิกเกอร์ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมหลักๆก็คือจะมีการคอมโบกับฟิกเกอร์เนี่ยคือสอง skill นะครับก็คือการ flick ไปแล้วก็ฉีดเลเซอร์แบบนี้นะครับผมทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าทุกคนเนี่ยจะพุ่งไปแล้วก็ฉีดฟิกเกอร์แบบนี้หรือจะฟิกเกอร์ไปแล้วก็ค่อยไถกลับมาแล้วก็ฉีดแบบนี้นะผมก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลยครับผมอยู่ที่ทุกคนเนี่ยจะเล่นแบบไหนนะครับผมหรือทุกคนจะแบบว่าฟิกเกอร์ไปแล้วก็ใช้ skill passive แบบไถก็ทำได้เช่นกันนะครับทุกคนแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดสำหรับซูเปอร์แมนนะครับก็คือการฟิกเกอร์ ulti ไถกลับมานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคือการบินไปฟิกเกอร์ไปดักหน้าศัตรูแล้วก็ไถกลับมาแบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็มีเทคนิคเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับผมโดยการที่เราจะฟิกเกอร์ไปดักหน้าศัตรูแล้วก็ไถแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ยากในสถานการณ์จริงนะครับไม่ว่าเราจะเจอ stun หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าทุกคนจะใช้ฟิกเกอร์ไถอะไรแบบนี้เนี่ยให้เราไถไปด้านข้างซ้ายหรือขวาก็สามารถทำได้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ค่อย ใช้จังหวะที่ทุกคน stun ศัตรูมาเนี่ยวิ่งไปดักอีกรอบแล้วก็หมุนไถมาเรื่อยๆแบบนี้นะผมคือเราไม่จำเป็นต้อง flick ไปดักหน้าขนาดนั้นก็ได้นะครับผมใช้ในการไถด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับจริงๆก็ทุกคนจะไถแบบตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมคือทำให้ศัตรูเนี่ยเสียจังหวะแล้วทุกคนก็ combo ไถต่อมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับซูเปอร์แมนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับทุกคนอ่าแล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเท่มากนะครับแต่ว่ามันใช้ประโยชน์จริงเนี่ยค่อนข้างดีแหละครับแต่ว่ามันค่อนข้างทำยากนะผมก็คือการ ฉีดแบบนี้นะฮะ หลักๆเลยคือ มันเท่นะครับ อืมแค่นั้นเลย เอาละเรามาให้คะแนนซูเปอร์แมนกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมให้ไปสัก เจ็ดกะโหลกแล้วกันนะครับตัวต่อมาครับก็คือแอทริกนะครับผมหญิงสาวอัศวินสุดแข็งแกร่งของเรานะครับทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ combo หลักๆเนี่ยก็คือจะเป็น ultimate นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับส่วน skill อื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ combo ดีกับฟิกเกอร์สักเท่าไหร่นะครับผมหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นการฟิกเกอร์เนี่ยย้าย ulti นะครับทุกคนอันนี้ผมมี trick แนะนำเพิ่มเติมนะครับบางทีเนี่ยเราวิ่งเข้าไปบวกกับตัวที่มันมายืนแทงบัง carry หรือตัวสำคัญเนี่ยแถวๆหน้านะครับทุกคนก็วิ่งไปตีตีได้ครับแต่ว่าตอนที่เรา ulti เนี่ยเราสามารถใช้ฟิกเกอร์แบบนี้เนี่ยพุ่งไปแนวหลังแล้วก็ใช้ combo ต่อทุบศัตรูได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นหนึ่ง trick นะครับทุกคนก็สามารถไปปรับเปลี่ยนใช้ได้ครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมให้คะแนนความ combo กับฟิกเกอร์ดีเนี่ยไปที่สักห้ากะโหลกแล้วกันนะครับมาที่ตัวต่อมาครับก็คือแอสเซนกานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ combo กับฟิกเกอร์ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งการถ่ายของแอสเซนกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากครับเราก็สามารถที่จะ combo แบบนี้ได้นะครับก็คือการ flicker ไปหาศัตรูแล้วก็ผลักเข้าป้อมแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้ดีเลยเหมือนกันนะฮะสำหรับความโหดของตัวนี้เนี่ยผมให้ไปที่ สี่กะโหลกแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับก็คือมาล็อกนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับมาล็อกเนี่ยก็จะเป็นการ combo กับฟิกเกอร์โดยการ flick ปาดนะครับทุกคนสำหรับ combo นี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับทุกคนเพราะด้วยความที่มาล็อกเนี่ยมันปาดแรงนะครับผมแล้วก็แบบว่าวิบวับไปปาดศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากแล้วก็เท่มากนะครับผมส่วนใหญ่เราจะใช้ในกรณีที่ศัตรูเนี่ย กำลังจะหนีนะครับผมศัตรูกำลังจะตายแล้วก็กด skill หนึ่งแล้วก็ flicker วับไปปาดแบบนี้นะครับหรือทุกคนจะใช้ในการเปิด teamfight ก็สามารถทำได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ในการปิดงานซะมากกว่านะสำหรับมาล็อกเพราะว่ามาล็อกเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ ulti ในการเปิดประเด็นซะมากกว่านะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยผมให้ไปที่สี่กะโหลกละกันนะครับตัวต่อมาครับก็คือแอนเนตนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ combo กับฟิกเกอร์ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้ ulti ในการดักศัตรูเนี่ยบางทีแล้วก็ใช้ skill สองเนี่ยในการพุ่งไปแล้วก็ดักได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือมันจะค่อนข้างช้ากว่าการใช้ flicker นะครับผมส่วนการใช้ flicker เนี่ยมันก็จะเร็วกว่านะครับแต่ว่าระยะมันเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะสั้นกว่า skill สองนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นข้อเสียทั้งสองอย่างนะครับผมผมก็เลยมีเทคนิคหนึ่งอย่างนะครับในการ combo กับฟิกเกอร์ที่มีประสิทธิภาพอยู่นะครับก็คือการใช้ skill สอง combo กับฟิกเกอร์แบบนี้นะครับทุกคนมันจะเพิ่มระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็จะรวดเร็วนะครับผมตรงนี้เนี่ยใช้ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องใช้ความแม่นยำในการใช้ combo แบบนี้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดทุกคนทำได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ต่อทีมมากนะครับและทำให้แอนเนตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมาเยอะมากนะครับทุกคนโอเคเรามาให้คะแนนกันครับตัวนี้ผมให้ไปที่หกกะโหลกละกันนะครับตัวต่อมาครับก็คือฉี่นะครับสำหรับฉี่เนี่ยก็จะเป็นหลักก็คือการ combo กับ skill หนึ่งนะครับผมในการพุ่งไปแล้วก็วาไปดักหน้าศัตรูแล้วก็ใช้ ulti ในการ combo ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าน้อง ฉี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะใช้ flicker กับ ulti pure ๆเลยก็ทำได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะ combo กับ skill หนึ่งซะมากกว่านะเพราะว่ามันจะเพิ่มระยะของการพุ่งไปนะครับทุกคนตัวนี้ผมให้ไปสักสี่กะโหลกละกันนะครับตัวต่อมาครับก็คือทาจิหนุ่มหล่อของเรานะครับตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับผมก็คือฟิกเกอร์เนี่ยจะใช้ combo คู่กับ skill หนึ่งในการปาดนะครับผมก็คือทาจิเนี่ยจะกลายเป็นว่ามี skill ในการเคลื่อนที่เนี่ยถึงสอง skill นะครับก็คือ skill ที่มันเคลื่อนย้ายของ skill สองกับฟิกเกอร์นะครับผมตัวนี้เนี่ยทาจิก็จะดูน่ากลัวขึ้นมาเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับที่สามารถ combo กับฟิกเกอร์ได้นะครับก็คือการใช้ ultimate นะครับผมระหว่างที่เรากำลัง ultimate เนี่ยแล้วก็กำลังจะผ่ามีดลงมาช็อตสุดท้ายเนี่ยเราสามารถใช้ฟิกเกอร์เนี่ยเคลื่อนที่ในการ ย้ายร่างได้นะครับทุกคนก็คือจะสามารถ combo หลักๆได้เนี่ยคือ สองอย่างนี้นะครับเอาล่ะเราให้คะแนนกันตัวนี้เนี่ยผมให้สักห้ากะโหลกแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับคือลุงกิลเดอร์ของเรานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ combo กับฟิกเกอร์ได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งกับ skill สองหรือ skill สามเนี่ยคือสามารถ combo กับฟิกเกอร์ได้ทั้งหมดนะครับคือเป็นตัวละครที่คุ้มมากนะครับในการใช้ฟิกเกอร์นะครับไม่ว่าเราจะใช้ skill หนึ่งในการพุ่งแล้วก็ฟิกเกอร์เนี่ยว่าไปดักหน้าศัตรูในการแล้วก็ผลักกลับมาก็ทำได้นะครับผมหรือจะใช้ skill สองเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงมากนะเพราะว่าฟิกเกอร์กับ skill สองของกิลเดอร์เนี่ยเวลาเราใช้ฟิกเกอร์กับ skill สองนะครับผมไอ้พวกเส้นที่มันขึ้นมาเป็นลายขึ้นมาเนี่ยครับมันจะมองไม่เห็นนะครับเวลาเราใช้ skill สองนะครับแล้วเราใช้ฟิกเกอร์ในการเปลี่ยนทิศทางครับในการเปลี่ยนทิศทางนะครับไม่ว่าจะย้ายไปทางซ้ายหรือทางขวายิงไปข้างหลังแล้วค่อยพลิกกลับมาข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นข้อดีมากนะคือศัตรูเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเส้นที่มันขึ้นเรียงมาตาม map แบบนี้นะครับทุกคนคือมันจะไม่เห็น skill สองเรานะครับก็เป็นข้อดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเล็งดีๆนิดนึงนะครับด้วยความที่มันไม่มีเส้นเนี่ยขึ้นมาให้นะครับทุกคนก็กะเอาดีๆแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของกิลเดอร์นะครับก็คือการ combo กับ ultimate นะครับท่านี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโหดและ โอ พี มากแล้วก็น่ารำคาญมากนะครับถ้าเกิดใครโดนเนี่ยด้วยความที่กิลเดอร์เนี่ยมัน skill ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะฮะเรา flicker เนี่ยแล้วเราก็เรากด ulti เนี่ยแล้วก็ flicker เนี่ยย้าย skill ของ ultimate เราไปได้เนี่ยคือมันค่อนข้างใช้ดีมากนะครับผมสำหรับการ combo ในส่วนใหญ่ก็จะใช้ flicker กับ ultimate นะครับสำหรับกิลเดอร์นะครับผมสำหรับความโหดเนี่ยผมให้ไปสักแปดกะโหลกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะมันค่อนข้างที่จะ combo ดีมากนะตัวต่อมาครับผมก็คือ ยู เอ นะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถ combo กับการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับผมตรงนี้อาจจะมีใครหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่า ulti ของยูเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินไปดักหน้าศัตรูเนี่ยชัดเจนขนาดนั้นก็ได้นะครับผมจริงๆเราสามารถผลักศัตรูเนี่ยในระยะแบบนี้ได้เลยครับผมซึ่งมันก็จะสามารถ combo กับ flicker ได้นะครับผมคือ flicker แล้วก็ใช้ ulti เนี่ยในการผลักศัตรูขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนก็จะสามารถที่จะทำได้นะครับทุกคนก็ต้องฝึกถึงความแม่นยำแล้วก็กะจังหวะดีๆหน่อยละกันนะครับผมโอเคตัวนี้เนี่ยผมให้คะแนนไปสักสี่กะโหลกแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับก็คืออาร์ดูอินนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ combo กับ flicker ได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับทุกคนก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการ stun ของ skill หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะคล้ายๆ skill สองของกิลเดอร์เลยครับผมคือเวลาเราใช้ skill หนึ่งของอาร์ดูอินเนี่ยตอนที่เราทำจังหวะในการทุบนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ flicker เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะศัตรูเนี่ยก็จะไม่เห็นลายที่มันขึ้นมาเป็นแอนิเมชันของตัวละครมันนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเราไม่จำเป็นต้องหันหลังไปขนาดนั้นแล้วก็ค่อย flicker กลับมาก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยศัตรูนะครับอาจจะรู้ก็ได้นะครับว่าเรากำลังจะเล่นท่ายากนะครับถ้าทุกคนจะให้เนียนๆทุกคนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยลองให้ศัตรูตายใจนะครับแล้วเราก็ค่อย flicker เนี่ยย้ายกลับมาตรงกลางให้โดนศัตรูแบบบองบองหัวเลยนะทุกคนโอเค หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ combo กับอาร์ดูอินนะฮะทุกคนเท่ความโหดเนี่ยผมให้ไปสักหกกะโหลกแล้วกันนะครับผม ตัวต่อมาครับก็คือพี่ต้นไม้ของเรานะครับผมหลักๆก็คือจะเป็นการ combo กับ skill หนึ่งของเจ้าต้นไม้นะครับผมเมื่อเวลาเราเก็บ stack ครบห้าอันในการไถนะครับผมหลักๆก็จะเป็นการ flick ไปไถศัตรูประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมก็มีเทคนิคหนึ่งอย่างนะครับผมคือเราสามารถเก็บ stack เนี่ย ไว้ได้นะครับผมพอเราพุ่งเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตบศัตรูนะครับผมแล้วก็ flicker ไปดักหน้าแล้วก็กดไถต่อไปทีครับผมกด combo ต่อครับผมด้วยการ ulti ปั๊บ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 พอเก็บ stack ครบเสร็จแล้วก็กดยกเลิก ulti แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเนี่ยในการไถศัตรูต่อได้ครับผมตรงนี้เนี่ยจะใช้ดีมากนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูหรือ creep เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้เราเก็บ stack เนี่ยครบห้าได้เรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็ต้องใช้ skill play ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับในการทำ combo อะไรแบบนี้นะครับผมแต่คือหลักๆทุกคนก็ไปเก็บ stack จาก creep lane หรือ creep ป่าก็ได้นะครับผมแล้วก็ค่อยพุ่งไปทำ combo กับฟิกเกอร์นะครับทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะทำประมาณไหนนะครับผมหลักๆก็คือจะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ใน combo กับฟิกเกอร์ค่อนข้างที่จะดีนะผมให้ไปเลยสัก เจ็ดกะโหลกแล้วกันนะครับ เอาละมาที่ตัวสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คือน้อง The Flash นั่นเองนะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับฟิกเกอร์ได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เหมาะมากๆกับตัวละครนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถกด ulti แล้วก็เคลื่อนย้ายเนี่ยพายุของเรานะครับผมไปดักศัตรู ได้เลยครับผมคือเป็นการ flick ไปรวบศัตรูนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ combo ดีมากนะสำหรับ The Flash นะครับผมตรงนี้เนี่ยทุกคนนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดทุกคนจะใช้เนี่ยทุกคนพุ่งไปแล้วก็เปิด ulti แบบโง่ๆเลยนะครับผมคือแบบแบบเอ้ยเราเปิด ulti ไม่โดนจริงๆนะอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็ค่อย flicker ไป รวบศัตรูที่หลังได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการหลอกศัตรูเนี่ยที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าใครโดนไปเนี่ยถ้าเป็น carry หรือ mage ฝั่งตรงข้ามนะครับผมสามารถตายใน combo เดียวได้เลยนะครับด้วยความที่ The Flash เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับทุกคนถ้าเกิดมันมี flicker เนี่ยก็สามารถที่จะ kill ได้แบบนิ่มๆเลยนะฮะทุกคนสำหรับความโหดเนี่ยผมให้ไปเลยแปดกะโหลกนะครับสำหรับการ combo ulti กับ flicker ของ The Flash นะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ combo ต่างๆของตัวละครครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือร่วมเล่นกับเราได้นะครับว่าทุกคนเนี่ยให้กันกี่คะแนนนะครับผมขอบคุณมากที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับก็ ไปแล้วฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ บ๊ายบาย